สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เสียชีวิตแล้วหลังถูกลอบยิงขณะกำลังหาเสียง ชินโซ อาเบะ อดีตนายกญี่ปุ่นเสียชีวิตแล้ว เมื่อวันนี้ 8 กรกฎาคม 65 สถานีโทรทัศน์ NHK ของญี่ปุ่นรายงานว่านายชินโซ อาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ถูกคนร้ายลอบยิงล้มลงระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ที่จังหวัดนาระ เมื่อเวลาประมาณ 11:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น โดยรายงานระบุว่านายอาเบะนั้นได้รับบาดเจ็บและมีเลือดออกจำนวนมากหลังจากที่ถูกยิง เขาหมดสติระหว่างถูกนำส่งโรงพยาบาล นายชินโซ อาเบะถูกคนร้ายยิงจากด้านหลังจำนวน2นัด ในระหว่างที่กำลังกล่าวสุนทรพจน์บนถนนที่จังหวัดนาระ เมื่อเวลาประมาณ 11:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ส่งผลให้นายอาเบะนั้นล้มลง หมดสติและมีเลือดออกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้นำตัวนายอาเบะนั้นส่งโรงพยาบาลทันที โดยรายงานล่าสุดรายงานว่าแพทย์ไม่พบสัญญาณชีพของนายอาเบะในขณะนี้ แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่ามีการเสียชีวิต สถานีโทรทัศน์ NHK รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้ทันทีหลังก่อเหตุ และขณะนี้คนร้ายกำลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสอบปากคำ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2563 นายอาเบะได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น โดยให้เหตุผลว่าสุขภาพร่างกายของเขานั้นแย่ลง พร้อมกับกล่าวว่าปัญหาสุขภาพทำให้เขารู้สึกว่าขาดความเชื่อมั่นที่จะรับใช้ประชาชนชาวญี่ปุ่นต่อไป และในเวลาต่อมาก็มีรายงานว่านายชินโซ อาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนั้นเสียชีวิตแล้ว กระสุนเจาะเข้าทางด้านหลัง ทางทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ